จะเป็นตุลาไหมคะท่านทักษิณดูแล้ว
วิธีการจะเป็นยังไงอะครับ
ไม่
ตุลานี้จะทันไหมคะ
รู้แต่ว่าตั้งใจ ครับ ผมก็อวยพรสงกรานต์ก่อนออกเดินทางมาจากกรุงเทพ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าเรามาทำบุญด้วยกัน
ค่ะ เป็นข่าวดีไหมคะท่านทักษิณ
หมายถึงว่า หมายถึงแน่ชัดแล้วใช่ไหมคะ
หมายถึงว่ากลับมา
ปีสงกรานต์ปีหน้านายกปูคงได้มีโอกาสได้
โอ
มาทำบุญ้
อันนี้เป็นข่าวดีเลยไหมคะท่านทักษิณ
ครับก็ไม่ทราบฮะแต่ว่าคือตอนที่ผมจะกลับเนี่ยผมก็ มีความมุ่งมั่นอย่างเดียวว่า เราอยากกลับบ้าน
ค่ะ
แต่ไม่รู้กลับอย่างไรเมื่อไหร่ยัง ก็คิดมาตั้งแต่วันแรกที่ออกไป ว่าจะต้องกลับให้ได้แต่กลับอย่างไรไม่รู้
ค่ะ
กลับเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อีกนะครับ
แล้วท่านนายกได้เอ่ยมาแล้วใช่ไหมคะว่าจะกลับ
แล้วของน้าปูเนี่ยจะเป็นช่องทางเดียวกันไหมคะ
นายกปูอยากกลับอยู่แล้วเหมือนกันก็ต่างคนต่างมีภารกิจ เกี่ยวกับบ้านเมืองก็ นายกปูก็ห่วงบ้านเมืองเหมือนผมตอนอยู่ข้างนอกก็ห่วงแต่บ้านเมือง
ค่ะ
ก็ช่วยกันคิดช่วยกันทำโดยเฉพาะยิ่งเวลา พวกเราเป็นรัฐบาลก็ให้ความแนะนำไป
นายกปูจะกลับมา
ช่องทางนี้กลับมา
ช่อง
ทาง
ประมาณไหนคะ
ทางไหนคะ
ยังไม่ทราบเลยครับยังไม่ทราบ
แล้ว
วิธีที่จะ
มีความตั้งใจก่อนเอาตั้งใจไว้ก่อน
วิธีการ
แต่ท่านทักษิณดูแล้วว่าจะมีวิธีที่ว่าคุณนายกปูจะได้กลับมา
แต่เห็นท่านบอกว่าชัดเจนในปีหน้า
ครับก็นายกปู
ใช่ไหมคะดูวิธีแล้ว
ไม่ค่อยซับซ้อนเหมือนของผม ของผมเขายัดให้เยอะ
<laughs>
เขายัดให้เยอะ
หมายถึงว่าสู้แค่คดีเดียวถูกไหม
ครับของปูมีอันเดียวมีเรื่องเดียว
ค่ะ
ภายในปีนี้ไหมคะ
ก
คิดว่า
็ตั้งใจอย่างนั้นแต่ไม่รู้จะยังไงเดี๋ยวดูเหตุการณ์ก่อน
วิธีการจะเป็นยังไงอะครับ
จะเป็นตุลาไหมคะท่านทักษิณดูแล้วตุลานี้จะทันไหมคะ
ไม่ รู้แต่ว่าตั้งใจ ครับ
ค่ะ
กังวลไหมคะว่าสมมุติถ้าเกิดแบบมันก็จะเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องแบบเนี้ย
ก็ มันทุกอย่างมีเหตุผล คนจะวิจารณ์เขาก็อยากวิจารณ์เขาก็วิจารณ์ไปแต่เราต้องมีเหตุผลของเราที่จะตอบสังคมส่วนใหญ่ได้ สังคมส่วนน้อยมันก็มีบ้างธรรมดา ไม่มีใครพอใจ แม้กระทั่งบางคนเนี่ยอยู่บ้านเดียวกันพ่อแม่ลูก บางทีลูกทำอะไรแม่พ่อแม่ก็อาจจะไม่พอใจเป็นเรื่องธรรมดาที่มันไม่มี ข้อยุติร่วมกันทั้งหมดทั้ง 100% ก็เป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ
นายกทักษิณฮะเย็นนี้ที่
ค่ะท่านทักษิณ
จะไป
มีรัฐมนตรีมากันเยอะอะฮะ
อืม
มีในทางการเมืองอะไรไหมครับ
อ๋อไม่หรอกครับมันเป็นประเพณี โดยเฉพาะยิ่งผมเป็นคนเชียงใหม่
ค่ะ
ประเพณีสงกรานต์เขาก็มารดน้ำดำหัวเป็นเรื่องปกติของ คนอายุ75พวกที่อยู่ทั้งหลายอายุน้อยกว่าผมทั้งนั้นน่ะ ยกเว้นพี่เสริมคนเดียวมั้ง
ไม่บางคนก็บอกว่า
แล้ว
ว่า
เอ๊ะถ้าใครไม่มานี่เหมือนไม่มาเช็คชื่ออะไรอย่างนี้นะคะ
อ๋อไม่หรอกครับไม่หรอกครับผมเป็นคนไม่จุกจิก
ค่ะ
ผมเป็นคนไม่จุกจิกแล้วก็ไม่ค่อยมียุ่งเกี่ยวเรื่องของท่านนายกท่านนายกเป็นคนตัดสินใจเองว่าใครจะอยู่ใครจะไป
จะบอกรัฐมนตรีที่เข้าใจผิดยังไงคะว่าการปรับครม.ครั้งนี้จะต้องวิ่งมาหาท่านนะคะ
แล้วจะมีพรรคการเมืองอื่นมา
อ๋อมัน พระ อะไรนะ nothing is permanent
อืม
นะไม่มีอะไรเป็นสรณะ
ค่ะ
นะเพราะมันก็มีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ก็มีตำแหน่งแล้วมันก็ต้องหมดตำแหน่งเป็นเรื่องธรรมดาอย่าไปคิดอะไรมากครับระหว่างมีอยู่ก็ทำให้ดีที่สุด ให้บ้านเมืองให้สร้างชื่อเสียงไปเอาตรงนั้นดีกว่า
หลายคนมองว่าท่านกลับมาเป็นศูนย์กลางของอำนาจอีกครั้งหนึ่ง
คุณทักษิณ ได้ยิน
เป็นศูนย์กลางของคนแก่ที่พวกรุ่นน้องๆก็อยากมาปรึกษาหารือ นะ75แล้วนะเวลาขึ้นมายืนบนเวทีเก่างานแต่งงานทั้งหลายหันไปดูข้างล่างโอ้เราแก่สุดเลยเนี่ย มาถึงจุดนี้ได้ไงเนี่ยอะไรเงี้ย นะเผลอแป๊บเดียวมันเป็นคนแก่สุดแล้ว ตัวนี้ก็ ถือว่าวันนี้เริ่มเข้าเบญจเพสนะ อีก25 ปีครบ100
คุณทักษิณได้ยินข่าวไหมคะว่าพรรคประชาธิปัตย์จะเข้าร่วมรัฐบาลนะคะแล้วมีการ
แต่หลายคน
เป็นไปได้ไหมคะ
โยงชื่อคุณทักษิณเข้าไปเกี่ยวด้วยว่ามีการคุยดีลนี้กับคุณทักษิณนะคะ
เลยครับ ก็รู้จักกันทั้งนั้นอ่ะเลยก็บางทีคุยกันไม่รู้คุยเรื่องอะไรบ้างก็รู้จักกันคุยการเมืองกันไปนะครับก็ หลายคนเขาก็ อยากทำงานให้บ้านเมืองแต่ว่าบางทีบางครั้งมันก็ต้องทุกอย่างก็มีจำกัด ก็อีรัฐมนตรีก็มี36ทั้งรวมนายกด้วย ก็ต้องมีจำกัด
คุณ
แล้วประชาธิปัตย์
แล้วมีความเป็น
ทักษิณ
จะเข้าร่วม
ไปได้ไหมคะมีความเป็นไปได้ที่ปชปจะเข้ามา
ไม่ทราบครับต้องถามท่านนายก ถามท่านนายกนะ
แล้วตอนที่คุณทักษิณคุยกับ ตัวแทนพรรคประชาธิปัตย์ที่พบกันบังเอิญเจอกันหรือเจอกันเนี่ยค่ะ
ที่บังเอิญเจอกันเถอะ
มี
มีการพูดคุย
ก็
คุย
กินกาแฟกันธรรมดา
ไหมคะ
ไม่ได้มีเรื่องเปิด
นะนักการเมืองรู้จักกันกินกาแฟกันเป็นเรื่องธรรมดา
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ